กดติดตามช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ชาวลัคนาสิงห์ยินดีต้อนรับสู่ The Star 954 Channel โดยหมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซียิปซีพลังบวกนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ในเรื่องของความรักนะคะ ว่าชาวราศีสิงห์ความรักในเดือนมีนาของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสถานะโสดนะ หรือมีคนคุยไม่ชัดเจน หรือว่ามีครอบครัวแต่งงานแล้วนะคะ ทุกสถานะเลยนะคะ เราจะมาเปิดไพ่กันในวันนี้นะคะ การอ่านดวงของช่อง The Star เนี่ยเป็นการอ่านแบบ General Reading นะคะ ไม่ใช่ดวงเฉพาะเจาะจงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ หรือว่าบางครั้งก็ไม่ตรงเลย ก็ขอให้ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้รับแต่พลังงานด้านบวกนะคะ สำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถที่จะสแกน QR Code แอด Line ID เข้ามาจองคิวดูดวงกับหมอดาวได้นะคะ ก่อนที่จะมาฟังคำทำนายฝากกดติดตามช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอดาวด้วยขอขอบคุณนะคะ ทุกๆการติดตามนะคะ การกดไลค์กดแชร์แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์นะคะ ขอบคุณจากใจจริงเลยนะคะสำหรับทุกๆท่านเลยนะ เราต้องขออนุญาตครูบาอาจารย์นะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวสิงห์ชาวลัคนาสิงห์ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยนะคะว่า ดวงความรักของคุณเป็นยังไง เริ่มจากคนโสดก่อนนะ โสดมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ดูพลังงานตัวตนของคุณก่อน โสดมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนนะโสดมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจน อันนี้ดูสิคะ ขอพลังงานของชาวสิงห์นะคะ พลังงานชาวสิงห์นะคะ คนโสดนะ มีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนเป็นยังไงคะ ชาวสิงห์เดือนมีนานี้ ความรักคุณจะเป็นอย่างไร ขอพลังงานตัวตนคุณก่อนค่ะ ตัวตนคุณเป็นอย่างไรคะชาวสิงห์ ชาวสิงห์ ชาวสิงห์เป็นยังไง อุ้ยแปดไม้เท้า ไม่เห็นสนใจเลย <laughs> ไม่เห็นสนใจความรักเลยแปดไม้เท้าเนี่ย สนใจแต่งานว่ะ เนาะ ชาวสิงห์ หมอดาวก็ลัคนาสิงห์นะคะ เนี่ย คิดแต่เรื่องอะไรนะ คิดแต่เรื่องงานนะคะ อยากจะมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ หรือว่าชาวสิงห์ที่เข้ามาชมรับชมรับฟังคลิปนี้เป็นคนเก่งคนขยันนะ ขยันเรื่องของการงาน นะคะ เป็นคนอยู่นิ่งไม่ได้ นะคะ เป็นคนขยัน เป็นคนต้องหยิบต้องจับอะนะคะ วันวันหนึ่งคืออยู่ว่างไม่ได้เนี่ย งานเยอะ งานล้นมือ คิดแต่เรื่องงาน นะคะ เป็นคนคิดเร็วทำเร็วนะ คิดเรื่องงานขยัน Page of Cups มันจะมีคนเข้ามาน่ะสิ <laughs> คุณเป็นคนที่เก่งนะ โอ้โห เห็นไหมเป็นคนเก่ง เป็นคนขยัน เนี่ย เจ็ดดาบ เห็นไหม ชาวสิงห์อะนะคะ ชาวสิงห์ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ คุณอาจจะถูกทรยศหักหลังนะ คุณอาจจะแบบถูกทรยศหักหลัง มีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ดี หรือไม่ค่อยสมหวังในความรักก็ได้นะคะ เพราะว่าเจ็ดดาบเนี่ย เจ็ดดาบแบบคือมันความรักไม่ดีอะนะคะ ไปเจอรักซ้อน หรือไปเจอ หรือว่าเจอความรักที่ หักหลังทรยศ ปิดบังซ่อนเร้นน่ะ หลอกลวง นะคะ เจอความรักที่หลอกลวง เจอความรักที่ ไม่ดีนะคะ เจอคนเอารัดเอาเปรียบ นะคะ ชาวสิงห์ แต่ตัวตนของคุณน่ะ คุณเป็นคนยังไง คุณเป็นคนเก่ง คนขยัน นะคะ ในเดือนนี้นะ ในเดือนมีนาเนี่ยนะคะ ชาวสิงห์นะ คุณเป็นคนที่แบบ คิดแต่ในเรื่องของการงาน เก่ง ขยัน คล่อง ดื้อด้วย นะคะ Queen of Swords เนี่ยมันยังไง ดื้อ เป็นตัวของตัวเอง มีอีโก้ด้วย รักตัวเอง นะคะ เป็นคนที่ ไม่ค่อยที่จะฟังอะไรใคร ดื้อรั้นได้ด้วย ออกไปทางรั้นได้ ดื้อรั้นนะคะ เป็นตัวของตัวเอง เป็นคนดุนะ จริงๆแล้วชาวราศีสิงห์เนี่ยนะคะ เป็นคนที่ ดูภายนอกอ่ะ ดูเหมือนเป็นคนดุ นะคะ แต่จริงๆแล้วคุณมีจิตใจที่อ่อนโยนนะคะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีจิตใจที่อ่อนโยน ดูภายนอกอ่ะ ดูหยิ่ง ดูอะไรอย่างเงี้ย ชาวสิงห์อ่ะ นะคะ ดูหยิ่ง ดูเหมือนแบบดุ ดูเหมือนแบบ ไม่เอาใคร อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณน่ะเป็นคนจริงใจอ่ะ นะคะ Queen of Swords เนี่ยนะคะ ราชินีไม้เท้าด้วย ราชินีไม้เท้าคือเป็นผู้นำเป็นผู้หญิง เป็นคนที่นิสัยเนี่ยมีความเป็นผู้นำในตัวเองสูงนะคะ ก็เป็นชาวสิงห์อยู่แล้วอะสิงห์มันก็ต้องเป็นผู้นำอยู่แล้ว นะคะ เป็นคนที่มีความเป็นตัวเอง เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ นะคะ เนี่ยในเรื่องของความรักหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณถูกหลอก ถูกทรยศหักหลัง ถูกแทง ถูกใส่ร้าย ถูกอะไรอย่างเงี้ยมาเยอะแยะมากมายชาวสิงห์นะคะ เรื่องปกติ ของชาวสิงห์เนี่ย นะคะ เป็นคนเก่ง เป็นคนที่เป็นผู้นำ ฉลาด แคล่วคล่องนะคะ แต่ก็เป็นมีสภาวะที่แบบบางครั้งเหมือนแบบขี้น้อยใจได้ด้วยนะ ชาวสิงห์ในเดือนนี้นะคะ นี่คือตัวตนของคุณนะ คุณจะคิดแต่เรื่องงานนะ คุณจะคิดแต่เรื่องงานแหละ นะ แต่มันก็จะมีคนเข้ามา อ่ะ นะ ชาวสิงห์ คนโสดนะ โสด มีคนคุยสถานะไม่ชัดเจน มีเป็นแบบเนี้ยนะคะ เนี่ยตัวตนคุณ ชาวสิงห์นะ คุณเป็นราศีธาตุไฟ ตัวตนก็ขึ้นเป็นธาตุไฟนะคะ ชาวสิงห์เนี่ย นะคะ 8ไม้เท้าเนี่ย ธาตุไฟนะคะ ชาวสิงห์ทำงานเก่ง ขยัน ทำอะไรเร็ว งานเยอะนะ เดือนนี้นะ ชาวสิงห์ อ่ะ ไหนดูพลังงานเขาหน่อยค่ะ ตัวตนเขาเป็นยังไง ชาวสิงห์ ตัวตนของเขาที่จะเข้ามาเนี่ย โสดมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนเนี่ยค่ะ เขาคนนั้นหรือว่าเธอคนนั้นเนี่ยเป็นยังไง เขาคนนั้นเธอคนนั้นเป็นยังไง เขาคนนั้นเธอคนนั้นเป็นยังไงคะ โอ้โห The Sun เลยอะ อุ้ย The Sun เลยนะ เขาเป็นคนที่แบบ หน้าตาดีนะ พร้อมนะ พร้อมสับนะ The Sun น่ะ โอ้โห สิงห์ เขาคนนั้นน่ะ รวยด้วยอะ <laughs> คนโสดนะ คนโสดหรือว่าคนคุย คนโสดหรือว่าคนคุยเนี่ย เขาคนนั้นของคุณเนี่ย ที่จะเข้ามาเนี่ย โอ้โห The Sun King เหรียญเลยนะ The Sun King เหรียญเลยนะ นี่แหละ The Sun King เหรียญแล้วยังไง Chariot นี่เป็นคนต่างชาติก็ได้นะ หรือว่าทำงานในต่างถิ่นแดนไกลหรือเขา ทำงานในต่างประเทศก็ได้10 เหรียญแม่เจ้า ราศีสิงห์ คุณได้แบบเขาคนนั้นนี่แบบว่า สุดยอดเลยอะ ไหนดูสิคะอีกใบสิ ชาวราศีสิงห์โอ้โห The Lover นะคะขออนุญาตต้องพี่หมอต้องขออนุญาตแบบว่านี่นิดนึงนะ erotic นะไพ่ erotic นี่เดี๋ยวขึ้นเตือน <laughs> โอ้ The Lover นี่ก็ erotic เหมือนกันนะคะ ไพ่คุณขึ้นสวยมากเลยนะ ชาวราศีสิงห์คะ คุณน่ะถึงแม้ว่าคุณจะดูไม่สนใจอะไรอ่ะอุ้ยแต่เขาคนนั้นเนี่ยเขาเข้ามาเนี่ยพูดคุยเนี่ยเอาจริงนะ เขาเอาจริงนะเขาเป็นคนที่แบบว่า อาจจะดูอายุเยอะแล้วแต่ก็ยังหน้าตาดีอยู่เป็นคนที่มี ความพร้อมสรรพนะคะอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงก็ได้นะคะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรือตัวเขาเองอ่ะเป็นคนที่มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในแวดวงของการงานที่เขาทำ นะ หรือตัวเขาเนี่ยอยู่ในแวดวงของการเงินการทองการธนาคารอสังหาริมทรัพย์ Wealth Management หรือว่าเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นคนไทยก็ทำงานเกี่ยวกับทางด้าน อะไรที่มันจะต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลาเป็นแอร์เป็นสจ๊วตเป็น ทำธุรกิจก็ได้หรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งก็ได้เช่นกัน ชาวสิงห์ชาวลัคนาสิงห์ที่เข้ามาชมคลิปนี้ นะคะเขาแบบมั่งคั่งร่ำรวยมากเลยนะคนคนนี้ นะคะมีฐานะทางด้านการเงินการทองดี นะคะมีวาสนามีอะไรดีเลยอะ่ะมีบ้านมีรถมีอะไรพร้อมสรรพแล้วนะ ชาวราศีสิงห์คุณจะเจอนะคนนี้ มันเป็นอะไรที่สานความสัมพันธ์ได้นะ นะคะมันเป็นอะไรที่สานต่อความสัมพันธ์ได้ นะคะเขาก็ จะเอาจริงเอาจังกับคุณด้วยนะ ถึงแม้ว่าคุณจะ มองแบบ ไม่สนใจ หรือว่าคุณจะสนใจในเรื่องของการงานการทำงานฉันไม่ค่อยจะ ไอ้นี่สักเท่าไหร่ในเรื่องของความรักแต่มันบทมันจะมามันก็ต้องหรือเปล่า บทจะมามันก็ต้อง นะคะมันจะมีคนเข้ามาแล้วมันโอ้โหมันดูดีซะขนาดเนี้ย <laughs> นะคะ เป็นทั้งคิงเหรียญ เป็นทั้ง10เหรียญนะคะ แล้วเขาก็แบบว่าชอบคุณอย่างมากเลยนะคะ The Lover เนี่ยนะ มันเป็นอะไรที่มัน เขาเรียกว่ามันเป็น soulmate น่ะ มันเป็นอะไรที่มันเป็นถูกกำหนดไว้แล้ว มันเป็น destiny ของคุณด้วยนะเนี่ย The Sun นะ The Sun เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าสามารถที่จะพัฒนาได้ต่อยอดได้อะไรได้ เป็นความสัมพันธ์ที่ดีในระดับแบบสุดๆเลยนะคะ เขาจะเป็นอะไรที่เป็นแสงสว่างให้กับคุณนะ ชาวสิงห์อ่ะ เขาคนนั้นน่ะที่จะเข้ามาเนี่ย เป็นแสงสว่างให้กับคุณ เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นพลังงานดีๆ เป็นอะไรที่สดใส เป็นอะไรที่นำพาความเจริญมาสู่คุณนะ คุณอาจจะเคยแบบ ถูกทรยศหักหลัง ถูกแทงข้างหลัง ถูกอะไรต่างๆนานา โอ้ย ผิดหวังเหนื่อย เบื่อ ความรัก ไม่อยากจะสนใจ แต่ถ้ามันมีคนดีๆเข้ามามันก็โอนะ <laughs> ชาวสิงห์ใช่ไหมคะ นะ พี่หมอถือว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานที่ดีสำหรับคุณมากๆเลยนะคะ คุณอาจจะเจอคนที่แบบ เนี่ย ที่ใช่ ที่สานสัมพันธ์ได้นะคะ เป็นคนที่มีหน้าที่การงานดี เป็นคนที่มีพร้อมแล้วทุกอย่าง เงินทองนะคะ มีบ้าน มีรถนะ มีธุรกิจที่ดีนะ หรือบางคนเป็นธุรกิจ เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นเจ้าของกิจการได้ด้วย นะคะ หรือว่าทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ หรือว่าเป็นเจ้าของ property อะไรก็ได้นะ นะคะ หรือว่ามีเงินทองมากมายนะ เป็นเศรษฐีอ่ะ เป็นระดับเศรษฐีได้นะ นะคะ ตั้งแต่หลักกระติบกระจ้อยจนถึง10ล้าน100ล้านได้นะ นะคะ อันนี้ไม่ได้พูดเกินจริงนะ เพราะว่า คิงเหรียญ 10 เหรียญ Chariot เนี่ย เป็นนักธุรกิจได้ทำงานเกี่ยวกับ transportation อะไรก็ได้ หรือว่าเขาอาจจะมีรถ เป็นจำนวนเยอะแยะมากมาย หรืออาจจะเป็นเจ้าของโชว์รูมรถอะไรก็ได้นะคะ เพราะว่า Chariot 10 เหรียญ คิงเหรียญเนี่ย เป็นเจ้าของธุรกิจ เป็นเจ้าของกิจการ เป็นเจ้าของโชว์รูม เป็นเจ้าของธุรกิจที่มี เงินทองมากมายนะคะ ร่ำรวยอ่ะ เป็นระดับเศรษฐีได้ด้วย โอ้ย นะคะ ก็ขอให้คุณเจอคนที่อย่างไพ่ขึ้นนะ ชาวสิงห์ ดิฉันก็ชาวสิงห์นะคะ <laughs> กรี๊ดกันไปเลยทีเดียว อ่ะ มา เรามาดู พลังงานของคนที่มี คู่แล้วบ้าง คนที่มีคู่แล้วจะมาอิจฉาคนที่ยังโสดหรือว่ากำลังจะมีใครเข้ามาไหมอ่ะ ไหนดูสิคะโอ้ย พี่หมอหยอกๆนะคะทุกคน หยอกๆนะ เรามาดูพลังงานของ ชาวสิงห์ที่มีแฟนแล้ว ชาวสิงห์มีแฟนแล้วในสิ มีแฟนแบบเป็นจริงเป็นจังอ่ะ มีแฟนเป็นแบบว่า แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วไหนดูสิคะชาวสิงห์เป็นยังไงคะ ขอพลังงาน ชาวสิงห์ที่มีแฟนแล้วนะคะสถานะชัดเจนมีแฟนแล้ว มีครอบครัวแล้วด้วยค่ะ ตัวตนของคุณพลังงานตัวตนคุณนะคะ ขออนุญาตดูพลังงานตัวตนของชาวสิงห์ที่ แต่งงานแล้วมีแฟนแล้วสถานะชัดเจนค่ะ อันนั้นถือว่าไม่ได้เลือกนะคะเพราะว่ามันหงายที่หลัง นะคะ พลังงานตัวตนของคุณนะชาวสิงห์หนึ่งไม้เท้า ชาวสิงห์อาจส่วนใหญ่นะคะอาจจะมีธุรกิจเป็นของตัวเองได้ด้วยนะคะมีกิจการมีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ นะเป็นชาวธาตุไฟอยู่แล้วนะอันนี้ก็คือตัวแทนของชาวธาตุไฟนะคะหนึ่งไม้เท้าก็ถือว่า เป็นชาวธาตุไฟนะคะ5เหรียญ7ไม้เท้า The World อุ้ย ว้าว The World นะคะ The World ก็ erotic นะคะต้องขออนุญาตปิด นะคะ The World นะคะ ตัวตนคุณก็ถือว่า พลังงานคุณก็ถือว่าโอเคนะคะชาวสิงห์ที่ แต่งงานแล้วนะคะคุณก็ เป็นคนขยันแหละเป็นคนขยันในเรื่องของการงานนะคะ นะอาจจะแบบว่า ไม่ได้ อะไรกับคู่สักเท่าไหร่ชาวสิงห์เนี่ย นะคะไม่ได้อะไรกับคู่สักเท่าไหร่ก็คืออาจจะแบบว่า ก็เป็นแต่งงานกันมาแล้วก็ไม่ได้อะไรเพราะว่ามีความคิดที่ดีอยู่ค่ะนะคะก็ยังคงมองโลกในแง่ดียังคงรักกันยังคงใส่ใจซึ่งกันและกันอยู่แต่มันอาจจะไม่ได้หวานเหมือนเดิมนะคะแต่ก็ยังมองซึ่งกันและกันคุณก็ยังมองเขาว่านะคะเขา ก็เป็นคนที่ดีเป็นคนที่ใช่นะคะหรือว่าตัวของคุณเองเนี่ยในสายตาของเขาคนนั้นเนี่ยคุณก็ยังคงเป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่สวยงามเป็นคนที่สดใสเป็นคนที่ทำงานเก่งขยัน นะคะ เหมือนเดิม เป็นคนที่พูดจาดี เป็นคนที่ทำงานทำการเก่ง นะคะ ชาวสิงห์ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เนี่ยอาจจะ ทำการทำงานอยู่ในต่างประเทศได้ด้วยนะคะ หรือว่ามีชีวิตคู่หรือว่าแต่งงานแล้วกับชาวต่างชาติก็ได้นะคะ เพราะว่ามีพลังงานของ The World ขึ้นมานะคะ ตัวตนของคุณเนี่ยนะคะ เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านภาษาได้ด้วย นะคะ หรือว่าทำงานอีกอย่าง นะ จบอีกอย่างทำงานอีกอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำงานอะไรก็ได้ หรือว่าทำธุรกิจอะไรที่ตัวเองไม่ได้เคยมีความรู้ความเชี่ยวชาญทางด้านนั้นมาก่อนก็ได้นะคะ ตัวตนคุณเนี่ย นะ ชาว ราศีสิงห์ที่ แต่งงานแล้วนะคะ คุณจะใส่ใจในเรื่องของการงาน มากๆนะคะ คุณจะใส่ใจในเรื่องของการงานหรือว่าทุ่มเทในเรื่องของการงาน แต่ในความรักคุณก็ทุ่มเทเช่นกันนะคะ แต่อาจจะแบบลดน้อยลงเบาบางลง แต่ก็ไม่ได้ถือกับว่าแบบโอ้โหจะไม่ได้รักกัน หรือว่าจะไม่ได้ รักคู่ของตัวนะคะ นะ อ่ะไหนดูพลังงานของเขาคนนั้นหน่อยสิคะ พลังงานของเขาคนนั้น เขาคนนั้นเป็นยังไงคะ คู่ของคุณเนี่ยเขาเป็นยังไง คู่ของคุณเป็นยังไง The Fool คู่ของคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะ ชาวสิงห์ เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่ คู่ของคุณเป็นคนยังไงคะ คู่ของคุณ นะคะ พลังงานคู่ของคุณนะ พูดเก่ง พูดน่าเชื่อถือ นะคะ คู่ของคุณนะ ชาวสิงห์นะคะ คู่ของคุณเนี่ย ในช่วงเดือนมีนาเนี่ย ทำงานเยอะมาก นะคะ อาจจะต้องเดินทางด้วยนะคะ อาจจะต้องเดินทางไกลหรือตัวคุณกับคู่คุณอาจจะทำงานกันอยู่กันคนละที่ก็ได้นะคะ อาจจะอยู่กันคนละที่ได้ด้วยนะคะ เพราะมันมี The Fool เนี่ยนะคะ อาจจะแบบ กลับมาเจอกันที่บ้านอาทิตย์ละครั้งหรือเดือนละครั้งหรือนานๆกลับมาบ้านครั้งก็ได้ นะคะ นานๆกลับมาบ้านครั้งก็ได้นะคะ เพราะมี The Fool มี5ถ้วยด้วยอ่ะนะคะ อาจจะอยู่ไกลกัน นะคะ ทำแต่การแต่งงานนะคะ คู่ของคุณหรือว่าแฟนของคุณเนี่ยอาจจะอยู่ไกลกันนะคะ หรือตัวคุณกับเขาเนี่ยอยู่กันคนละที่ได้ด้วยนะคะ นะ ชาวราศีสิงห์นะคะ วันๆอะไรไม่ทำอะไรเลย ทำแต่งาน จะบอกว่าเขาไม่ทำอะไรก็ไม่ได้ วันๆเขาทำแต่งานนะคะ ทุ่มเทให้กับเรื่องของการงานนะคะ แล้วก็พักผ่อนน้อยด้วย นะคะ พักผ่อนน้อยด้วย หรือว่าเครียดในเรื่องของปัญหาการงานด้วย หรือในเดือนนี้คู่ของคุณเขาอาจจะมีเรื่องน้อยอกน้อยใจคุณได้ด้วยนะ เขาอาจจะน้อยใจคุณว่าคุณ ไม่ค่อยแบบใส่ใจเขาก็ได้ นะคะ น้อยใจคุณนะคะ หรือว่า เสียอกเสียใจ หรือว่าคิดมากด้วยได้เช่นกันนะคะ ว่าตัวคุณน่ะอาจจะแบบ ไม่ได้ค่อยใส่ใจเขาเท่าที่ควรก็ได้นะคะ แต่ตัวของคุณเองนะไม่ได้คิดอะไรไม่ได้มีอะไรนะคะ แต่เขาอาจจะคิดมากได้ด้วยนะคะ อาจจะ มีคำพูดคำจาหรืออะไรอย่างเงี้ยทำให้มีความไม่เข้าใจกัน หรือทำให้มีความน้อยอกน้อยใจ หรือทำให้เสียใจได้ด้วยนะคะ หรือทำให้ทะเลาะกันได้ด้วย นะคะ เกิดจากความแบบเข้าใจผิดก็ได้ค่ะ นะคะ คู่ของคุณเนี่ยทำงานเยอะนะ ในเดือนมีนาเนี่ยนะคะ ทำงานเยอะนะ หรือว่าแฟนของคุณเนี่ยทำงานเยอะ อาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาให้คุณก็เป็นได้ หรือคุณไม่มีเวลาให้เขาก็เป็นได้ นะคะ ต่างคนต่างแบบทำงานเยอะ ขยันทำงาน ตัวคุณก็ขยันทำงาน ตัวเขาก็ทำงานเยอะมากมาย บางครั้งอาจจะต้องเดินทางไกล เดินทางไกลในต่างจังหวัด หรือบางคนเดินทางไกลในต่างประเทศ หรือบางคนเนี่ยทำงานกันคนละที่ นะคะ หรือบางคนเนี่ย นานๆเจอกันทีก็ได้ นะคะ เพราะว่าทำงานกัน ต่างถิ่นแดนไกล หรือบางคนทำงาน หรือบางคนแฟนทำงานต่างประเทศก็ได้นะ ชาวราศีสิงห์ นะคะ คุณจะแบบ คู่คุณจะน้อยอกน้อยใจคุณได้นะ นะคะ 5ถ้วยเนี่ย 5ถ้วย 9ดาบด้วย น้อยอกน้อยใจเครียด หรือตัวเขาอาจจะเครียดในเรื่องของการทำงานก็ได้นะคะ หรือแม้แต่กระทั่ง ความเครียดที่มาจาก ความ เจ็บป่วยด้วยก็ได้ นะคะ เหนื่อยก็ได้ โรคเครียดก็ได้ นอนน้อยก็ได้ พักผ่อนไม่เพียงพอ เพราะว่าทำงานหนักนะ เขาอาจจะอยากให้คุณเอาใจใส่ อยากให้คุณดูแล take care เขานะคะ ชาวราศีสิงห์ ชาว ลัคนาสิงห์นะ คนที่มีแฟนแล้วมีคู่แล้วก็ เอาใจใส่ดูแล take care เขาหน่อยนะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้คือดวงของคุณก็สามารถที่จะพิมพ์น้อมรับคำทำนายได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้หมอดาวต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ต้องขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีนะคะ